ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ยังไง ยกตัวอย่างเคสของกรณีของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับว่า ของลูกค้าเนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้ที่บ้านนะครับน่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ต่างประเทศ แล้วเขาก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ อะไรต่างๆ พัดลมอะไรให้น้องหมาเขาอยู่ภายในนะครับ แต่เขาก็มีความกังวลว่าเวลาที่เขาไปทำงานเนี่ย ถ้าเกิดไฟมันดับขึ้นมาเนี่ยครับแอร์มันเสีย ไม่ใช่ครับไฟมันดับแอร์มันก็ไม่ทำงานถูกไหมครับเขาก็มีความกังวลเขากลัวว่าจะมีความผิดว่าทำให้น้องหมาเนี่ยจะต้อง อบอู้อยู่นั้นจนเสียชีวิต เขาก็เลยโทรปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไง ไอตัวเนี้ยมันแจ้งเตือนลักษณะยังไง แล้วก็เลยว่าเนี่ยตัวนี้จะเป็น IoT Sensor Power Down นะครับ ก็คือแจ้งเตือนเมื่อไฟฟ้าดับนะครับ ว่าส่งเข้าไลน์ทันทีนะครับทำให้ ลูกค้า เมื่อได้รับ message ไลน์หรืออีเมลนะครับเข้ามาว่าไฟดับ เขาก็จะได้มีการวางแผนว่าเอ๊ะถ้าไฟมันดับเนี่ยแอร์มันตัด สักกี่นาทีนะครับน้องหมาเขาจึงจะอยู่ได้นะครับ นั่นหมายความว่า แล้วก็ IoT sensor เขาจะส่งเตือนทุกๆ 5 นาที นั่นหมายความว่าถ้าผ่านไป 5 นาทีแล้วเซนเซอร์ยังส่งมาเตือนอยู่นะครับ ซึ่งในตัวเขาก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถ standby ได้ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม แต่เราจะการันตีไว้ว่า 1 ชั่วโมง แต่เวลาเรา test จริงอ่ะมันประมาณ 3-4 นะครับ แต่ว่าเราเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้นะครับ ก็เลยว่าอยู่ได้ 1 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นเนี่ยลูกค้าก็จะมีแผนก็กรณีที่ว่าเขาไม่สามารถมาได้เนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะโทรหาญาติหรือโทรหาเพื่อนๆหรือเธอน่าจะโทรหาญาติที่อยู่ใกล้ๆข้างเคียงครับ สามารถ เข้ามาเพื่อเปิดประตูหรือให้อะไรน้องหมาเขาออกมาได้ก่อนนะครับผม ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ มีปัญหาเกี่ยวกับว่าถ้าไฟดับแล้วมันส่งผลต่อสัตว์เลี้ยงของเราต่อธุรกิจของเรานะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ในราคาหลัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ สวัสดีครับ